ขนร่วงแบบไหนที่ถือว่าเป็นการผลัดขน หรือแบบไหนที่เป็นความผิดปกติ ขนร่วงที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสุนัขนะคะ จะมี 3 ตัวอย่างด้วยกัน อันแรกก็คือขนร่วงเมื่อโตขึ้นนะคะ เช่นน้องหมาพันธุ์ปอม เมื่อตอนเด็กๆอะค่ะจะมีหน้าตาเหมือนเป็นลิงเหมือนเป็นชะนีเล็ก ๆ แต่ว่าสักพักหนึ่งนะคะ อายุประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็จะมีการผลัดขนนะคะ แล้วก็กลายเป็นขนฟูๆนุ่มๆสวยนะคะ อันนี้คือการผลัดขนที่ปกติค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการผลัดขนตามฤดูกาลค่ะ ในต่างประเทศเราจะเห็นได้ชัดมากๆเลย ในน้องหมาที่อยู่ในฤดูหนาวนะคะ ขนจะฟูสวย แต่พอเข้าฤดูร้อนแล้วอะค่ะ ก็จะมีการผลัดขนนะคะ แต่ในประเทศไทยนะคะ อากาศเราไม่ได้แตกต่างกันมาก ดังนั้น ฤดูกาลอาจจะไม่ได้ชัดเจนนัก แต่ปกติแล้วน้องหมาจะมีการผลัดขนปีละ2ครั้ง ครั้งละประมาณ 1-2 เดือนค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ การผลัดขนที่ตามวงรอบการเป็นสัดของน้องหมาค่ะ โดยจะเป็นเฉพาะในน้องหมาเพศเมียนะคะ ช่วงที่เป็นสัดเราอาจจะสามารถพบว่าน้องหมามีอาการขนร่วงได้ค่ะ แต่ว่าพอหายเป็นสัดแล้วขนก็จะกลับขึ้นมาได้ตามปกติค่ะ ส่วนอาการขนร่วงอื่น ๆ ที่นอกเหนือจาก 3 กรณีนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าพบว่ามีอาการตุ่มแดง คัน ขนร่วง แล้วก็อาจจะมีผิวหนังหนาตัว หรือขนร่วงข้างลำตัวเท่ากันทั้งสองข้าง อันนี้ถือเป็นความผิดปกตินะคะ โดยอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อยีสต์ เชื้อรา หรือในน้องหมาที่เป็นโรคภูมิแพ้ หรือโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของฮอร์โมนได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเจ้าของสังเกตเห็นอาการผิดปกติอย่างที่หมอได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็อย่าลืมพาน้องหมานะคะ มาหาหมอเพื่อดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรที่ทำให้น้องหมาขนร่วงค่ะ